สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Mookki เป็นหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ วันนี้จะเป็น ของราศีกุมนะคะผู้ที่เกิดตั้งแต่ 21 มกราคมนะคะ ถึง 19 กุมภาพันธ์ค่ะ หยิบไพ่กันเลยนะคะ10 ใบเป็นพื้นฐานชีวิตของเดือนมีนาคมนะคะก็ขอให้ ชาวราศีกุม โชคดี มีความสุข ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ 4 5 6 7 8 9 10สุดยอดมากค่ะไพ่ออกมาดีมากๆ ก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะของราศีกุมนะคะ มีปัญหานิดนึงแต่ก็โอเคคิดว่าผ่านไปได้แน่นอน ไม่เยอะตัวแรกนะคะก็คือราศีกุมเรื่องการงานนะคะตัวนี้ ไพ่บอกว่าคุณ เรื่องงานออกมาเด่นนะคะตอนนี้เป็น อยู่ที่ตัวเองว่าการงานเนี่ยหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิตเนี่ย คุณเอามาไว้ที่ตัวเองหมดเลย นะคะคุณรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณหมดเลยถ้าคุณไม่ทำเนี่ยก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเกรงใจ ก็เลยเอามาไว้ที่ตัวเองซะหมดนะคะก็ทำให้เหนื่อยด้วยเครียดด้วยนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบเนี่ยก็มากจนเกินตัวนะคะตรงนี้ก็ให้พิจารณาดีๆสิ่งไหนที่ปฏิเสธได้นะคะในการทำงานเนี่ยควรจะทำนะคะตัวที่2เกี่ยวกับการเงินนะคะที่ว่า เราคิดหวังที่ว่าจะได้มาเนี่ยในส่วนนั้นนะขอให้คุณพยายามนิดนึงนะคะปล่อยวางความเครียดให้ได้นะคะแล้วสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณลงแรงเนี่ยก็จะ balance กันนะคะตัวที่3บอกเรื่องรักซ้อนนะคะของราศีกุม บอกเรื่องรักซ้อนขอให้คุณคิดและตัดสินใจดีๆถ้าท่านใด คู่ใด ยังไม่เกิด ขอให้ยับยั้งชั่งใจนะคะอย่าให้เกิดสิ่งนั้นขึ้น นะคะเพราะว่าเวลาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะทำปัญหานะคะ ตัวที่4นะคะการหยิบยืมเงิน ก็ขอเน้นอย่างเดียวว่า อย่าให้ยืมเงินนะคะอย่าหวังดีกับใครด้วยการให้เขายืมเงินนะคะอย่าคิดว่าเป็นการสร้างบุญนะคะเพราะว่ามันจะเป็นบาปแน่นอนค่ะเป็นบาปทีหลังแล้วก็บาปนานด้วยค่ะ นะคะเพราะว่า หลังจากที่ให้เขายืมแล้วเนี่ยพอเขาไม่คืนเนี่ยเขาก็จะลากคุณ ไปในทางที่ไม่ดีนะคะลากไปในทางต่ำทำให้คุณ โมโหหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ทำให้สร้างกรรมตัวเองสร้างกรรมให้ตัวเองโดยใช่เหตุเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียเงินแล้ว นะคะอย่า ยุติตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็จะดีมากๆตัว ที่5นะคะ ไพ่บอกว่าเป็นไพ่ The Sun นะคะเป็นไพ่ The Sun คือ ไพ่ตัวนี้น่ะปกติแล้วมันจะเป็นอดีตไปแล้วแต่ว่ามันยังอยู่ในพื้นดวงนะคะเพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยมันไม่ได้มาแค่วันเดียวนะคะเวลาอยู่เนี่ยเขาอยู่นานนะคะแล้วทีนี้เนี่ย ชีวิตคุณเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับแสงอาทิตย์ ชีวิตกำลังเป็นสีทองนะคะสิ่งต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาเหมือนกับว่าพอต้นไม้เนี่ยขึ้นปุ๊บเนี่ยแสงอาทิตย์ส่องเนี่ย แมลงก็อยากจะกินใบอ่อนอะไรก็เนี่ยมาเข้ามาเยอะแล้ว ของราศีกุมเนี่ยก็จะเป็น เรื่องความรักที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะซึ่งสองตัวนี้นะคะสัมพันธ์กันนะคะสองตัวนี้สัมพันธ์กันก็คือรักซ้อน รักซ้อนถ้าเกิดขึ้นแล้วในช่วงใหม่ๆเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณสนุกกับมันมากนะคะตื่นเต้นกับมันมากนะคะเหมือนเราได้ของใหม่นะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นเนี่ยทุกคนก็จะสนุกกับมันมากแต่บอกได้เลยค่ะว่าทุกทีหลัง นะคะแล้วก็ทุกนานนะคะเจ็บไปถึงใจบางทีก็เป็นแผลอยู่ที่ใจไปตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น ยับยั้งชั่งใจให้มากๆนะคะถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ให้มอง สามีตัวเองให้หล่อมองภรรยาให้สวยสามีภรรยาผิดตรงไหนเนี่ยขอยื่นข้อเสนอว่าก็ช่วยแก้ไขหน่อยเถอะไม่งั้นเนี่ยพี่ใจจะห่างแล้วหรือ พี่ช่วยแก้ไขหน่อยเถอะไม่งั้นเนี่ยน้องใจหล่นแน่ๆการพูดตรงไปตรงมาเนี่ย ทำให้ทั้งคู่ได้แก้ไขซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็จะประคองชีวิตครอบครัวเนี่ยไปได้นะคะ ดีกว่าการที่ว่าแบบโกรธกันแล้วก็ไปแก้ไขเอาเองโดยการที่ว่าไป ทำผิดภายนอกนะคะซึ่งปัญหาไม่ได้ไปอยู่ภายนอกนะคะปัญหาอยู่ที่ครอบครัวตัวเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คิดดีๆนะคะแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะตั้งแต่ต้นๆโอเคยังไงก็ยังครอบครัวเนี่ยก็ยังมีความสุขถ้าเราไม่บอกเขานะคะแต่ว่าถ้าบอกแล้วก็มาเครียดอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวนะคะแล้วก็เครียดมากด้วยนะคะไม่รู้จะเลือกอะไรในชีวิตดีประมาณนั้นก็เลยนะคะ ให้ราศีกุม ยับยั้งชั่งใจนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแล้วก็ อาจจะมีปากเสียงนะคะไม่ว่าจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจากคนในครอบครัวนะคะก็ขอให้เบาๆนะคะเพราะว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ย จะทำให้คุณเครียดเจ็บปวดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเงินเนี่ยก็ จะร่อแร่ไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัดไฟแต่ต้นลม รักเดียวใจเดียวอันนี้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ตัวที่10เนี่ยก็บอกเรื่องงานนะคะว่างานเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้สัมพันธ์กันนะคะก็คือตัวแรกเนี่ยคุณเอางานเข้ามาไว้ที่ตัวเองหมดทีนี้ก็เลยทำให้งานเนี่ยเยอะแล้วคุณต้องสู้คุณรู้สึกว่าต้องใส่พลังไปเยอะเพื่อจะให้งานเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็โอเคเดี๋ยว Mookki จะดูให้ อีกนะคะ เรื่องความรักเนี่ยก็ออกมาประมาณนึงแล้วนะคะ เรื่องการเงินเนี่ย ถามว่าชัดเจนไหมความหวังนะชัดเจนแต่การที่ว่าได้มาจริงนะชัดเจนหรือเปล่าอันนั้นยังไม่ได้บอกนะคะ10ใบขอวางไว้ข้างๆก่อนนะคะขอดูเรื่องการเงินเป็นอันดับแรกเลยนะคะว่ากี่เหรียญนะคะ ของคุณในเดือนนี้ ถ้านับเหรียญได้เนี่ยก็จะรู้ว่าภาวะการเงินเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะชัดเจนมากๆแต่ว่าถ้าไพ่ไม่ออกเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงชีวิตที่แบบเป็นธรรมดา นะคะ ค่อนข้างเครียดเรื่องการเงินเรื่องการลงทุน นะคะของราศีกุมขอให้คุณตัดสินใจให้ดีๆนะคะแล้วก็ของราศีกุมบอกว่า คือออกมาไม่ชัดเจนนะคะเรื่องนี้ถามเรื่องการเงินแล้วก็ออกมาไม่ชัดเจนเรื่องการเงินเหมือนเดิม ออกไปเรื่องทางการลงทุนคืองานคุณไป ได้เรื่อยแต่ว่าการเงินน่ะเห็นไม่ชัดเจนเป็นเพราะว่าตัวคุณเองไม่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องงานนะคะของคุณราศีกุมบางครั้งสิ่งที่เราควรพูดเนี่ยเราไม่พูดอาจจะมาจากความเกรงใจ หรืออย่างอื่นนะคะที่ เราคิดว่าไม่พูดดีกว่าอะไร แบบนี้นะคะก็เลยทำให้การเงินเนี่ยไม่ชัดเจนแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ยมาวิตก ในคราวหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ฝึกนะคะตรงนี้ฝึกได้นะคะฝึกที่ว่าจะเป็นคนที่พูดออกมากล้าเผชิญกับปัญหามีอะไรเราลองดีกว่ากลับมาเครียดนะคะให้พูดออกไปเลยดีกว่านะคะก็เริ่มหัดนะคะเริ่มฝึกหัดว่าขอเป็นคนตรงดีกว่าขอเป็นคนที่ว่าพูดออกมาดีกว่าแน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกสิ่งอย่างที่ว่าเราคิดนะคะแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับงานของเราสิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเราเนี่ย ไม่ต้องเก็บงำเลยค่ะพูดนะคะเพราะว่า ตัว Mookki เองเนี่ยก็เป็นคนที่ว่า เกรงใจคนอื่นนะคะเกรงใจคนอื่นหลายๆครั้งเนี่ย ทำให้เสียเปรียบแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบมาคิดมากแต่ตอนนี้ตรงค่ะนะคะจริงๆแล้วก็เป็นคนตรงแต่ไม่ได้พูดทุกอย่างไงตอนนี้ก็คือพูดมากกว่าเก็บประมาณนั้นแล้วก็อยากได้อะไรก็พูดไปเลยได้ไม่ได้เสียไม่เสียอันนั้นตรงนั้นทำใจสนุกกว่านะคะ โอเคต่อไปขอดูเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุมนะคะว่ามีโชคลาภไหม นะคะ คิดว่า ไม่มีนะ <laughs> หรือว่ามี โอเค อันนี้นะคะของราศีกุมถามเรื่องโชคลาภนะคะออกเป็นเรื่องบุคคลนะคะคุณราศีกุม นะคะ เรื่องความรักดูไปแล้วตั้งแต่ต้นลมนะคะแล้วก็มาขึ้นตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะจริงๆแล้ว3ใบนี้ Mookki ถามเรื่องโชคลาภนะคะไม่ออกมาสักเหรียญเดียวนะคะแต่ว่าออกมาเรื่อง ความสัมพันธ์นะคะว่า ให้คุณระวังมากๆยิ่งไพ่3ตัวนี้ขึ้นนะคะขอให้คุณระวังมากๆยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า เสี่ยงมากๆค่ะต้องบอกอย่างนั้นนะคะ เสี่ยงมากๆแต่ว่า Mookki พูดแค่นี้นะคะจะไม่อธิบายขยายความไปมากกว่านี้ ทุกคนต้องระวังตัวเองเองนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายให้ระวังมากๆนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเจอน่ะบางทีเรามองว่ามัน สวยข้างนอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะก็ขอให้ระวังมากๆผู้หญิงก็เช่นกันนะคะบางทีคือเขาสดใสข้างนอกแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะคะอันนี้ขอเตือนเอาไว้นะคะ ให้ระวังกันให้สุดๆนะคะป้องกัน นะคะ โอเคขอหยิบอีกตัวหนึ่งเรื่องการเงินก็ในเมื่อไม่ออกก็ขอหยิบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อธิษฐานคำเดิมก็คือเรื่องการเงินของชาวราศีกุมนะคะ ถ้าเห็นมีสายดำๆอยู่ใน กล้องก็คือ สายของไมโครโฟนนะคะเพราะตอนนี้อยาก ยืนไกลกับ กล้องนิดนึงก็เลยต้องใช้สายนะคะ ของชาวราศีกุมนะคะ การเสี่ยงเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นในนี้เลยนะคะไพ่บอกว่าขอให้คุณเป็นคนทำงานนะคะแล้วก็ อย่างที่บอกคือคุณตรงไปตรงมานะคะการทำงานเนี่ยตรงไปตรงมาแต่ว่า คือการเอาอะไรมาไว้ที่ตัวเองเยอะเนี่ยทำให้คุณเหนื่อยนะคะแล้วก็ในภาวะการเก็บเงินเนี่ยคุณก็เป็นคนเก็บเงินเก็บเงินเก่งในระดับหนึ่งนะคะตรงนี้ก็ คิดว่าดีมากๆสำหรับชาวราศีกุมนะคะภาวะการเงินทั่วไปเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นเลยนะคะเห็นแต่ว่างานเยอะ แล้วก็ความคาดหวังจากเรื่องงานเนี่ย เยอะมากๆคือคาดหวังเต็มร้อยนะคะก็ขอให้ได้ตรงนั้นเพราะว่าคุณคาดหวังเนี่ยคือคุณ คิดว่าทุกคนเนี่ยคงคาดการไว้แล้วว่าถ้าทำเท่านี้แล้วต้องได้เท่านี้ ก็ทุกคนคาดการไว้แล้วนะคะก็คิดว่าจะได้สมหวังนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ย มีเงินเก็บเข้ามานะคะซึ่งเงินตรงนี้สามารถเป็นเงินคงคลังและเป็นเงินสมบัติได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับ ราศีกุมนะคะ Mookki ขอจบการทำนายเพียงแค่นี้นะคะแต่ว่าจะสับไพ่แล้วก็ดูไพ่ตัวสุดท้าย ให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ดูกันว่าจะออกเป็นไพ่ตัวไหนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไพ่ตัวนี้ ถ้าใครที่ อยากมีบุตรหลานนะคะ เร่งเดือนนี้ <laughs> นะคะอาจจะมีโชคเป็นเขาเรียกว่าอาจจะได้ลูกหลานเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็หลายๆคู่อาจจะมีการตกลงปรงใจถึงการแต่งงานนะคะ แล้วก็ ให้ระวังเป็นพิเศษนะคะเรื่องรักซ้อนเพราะว่าค่อนข้างอันตรายมากๆค่ะ เจอกันนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันค่ะจากฮัลโหล Mookki ค่ะสวัสดีค่ะ